flower Y Channel
พบกับ flower Y นิยายวาย เรื่อง บอสคร้าบใจผมสั่น ตอนที่ สิบสาม ตอน เรื่องวุ่นวุ่น ต้นหลิวพลาด อรุณสวัสดิ์ครับพี่ๆ ผมเอ่ยทักทาย หลังจากที่เปิดประตูห้องทำงานเข้ามา แล้วเห็นว่าพี่หวาน พี่กรณ์ แล้วก็พี่รุธนั่งอยู่ที่โต๊ะทำงานก่อนแล้ว อืม อรุณสวัสดิ์ อรุณสวัสดิ์นะหลิว หลิว พี่มีอะไรจะถาม ครับพี่หวาน เมื่อวาน บอสถึงกับแคนเซิลซัพพลายเออร์รายใหญ่ เพื่อพาแฟนไปเดท หลิวรู้ปะ ผมไม่เห็นรู้เรื่องเลยครับ ว่าบอสมีนัดกับซัพพลายเออร์ นั่นไม่ใช่ประเด็นจ้า ประเด็นคือ บอสบอกจะพาแฟนไปเดท แล้วพี่เห็นหลิวขึ้นรถไปกับบอส เชียร์แล้วไงครับ พี่หวานต้องสงสัยผมกับบอสแน่เลย หรือว่าพี่หวานจะรู้แล้ว เออ คือ คือว่าผม บอกมาเลยนะ ว่า บอสให้หลิวไปจัดฉากรักให้ใช่ไหม เหมือนในซีรีส์อ่ะ ที่พระเอกจัดฉากบอกรักนางเอก อุ๊ย ไม่คิดเลยนะ ว่าบอสเราจะโรแมนติกแบบนี้ ว่าแต่ แฟนบอสสวยปะ ต้องสวยและรวยมากเลยเนาะ ถึงจะคู่ควร พี่หวานพูดมาถึงตอนนี้ ผมถึงกับสะอึกเลยครับ ต้องสวยและรวยมากหรอ ถึงจะคู่ควร แต่ที่พี่หวานพูดมาก็ถูก คนอย่างผมไม่มีอะไรคู่ควร แล้วยังจะริอาจไปเล่นของสูงอีก ถ้าเจ็บ ผมก็คงสมน้ำหน้าตัวเองไม่น้อย ที่ทำอะไรไม่เจียมตัว เอาแต่ความรู้สึกของตัวเองเป็นที่ตั้ง โดยไม่คิดว่าผลจะตามมาเป็นยังไง เดี๋ยว ทำไมทำหน้าไม่สู้ดีเลยล่ะ ไม่สบายหรือเปล่าเราอะฮะ ผมไม่เป็นอะไรครับ ไม่เป็นอะไรจริงๆ ว่าแต่หลิวเจอแฟนบอสหรือเปล่า อ๋ออ๋ออ๋อเปล่าเปล่าครับ หลิวแค่ขอติดรถบอสไปลงป้ายรถเมล์แค่นั้นเอง งั้นเหรอ ว่าแต่ แฟนสุดหล่อของหลิวไม่มารับแล้วเหรอ ไอ้หมอนั่นเพื่อนครับพี่หวาน ไม่ใช่แฟน ไม่ใช่ friend zone แน่นะ ไม่ใช่ล้านเปอร์เซ็นต์เลยครับ งั้นพี่ขอได้ปะ หุ่นแซ่บเวอร์ ยกให้ฟรีๆเลยครับพี่หวาน แล้วแฟนหลิวคนไหนอะ ไม่พามาแนะนำให้รู้จักบ้าง ไม่มีครับ บอกหน่อยนะนะ พี่หวานทานเผือกมาแล้วครับเมื่อเช้า คนที่นั่งฟังบทสนทนาของผมกับพี่หวานอยู่นาน พูดขึ้น เลี้ยงสัตว์เลี้ยงไว้ในปากหรือไงครับคนนี้ พูดขึ้นแต่ละทีถึงกับกระอักกันเลยทีเดียว แรงนะคะคุณนิรุต แต่ไม่โกรธค่ะวันนี้ เผือกจริง พี่หวานพูดพร้อมส่งยิ้มอันเยือกเย็นให้พี่รุธ ผมมองแล้วยังเสียวสันหลังแทนเลย แต่หน้าหล่อๆของพี่แก ก็ไม่มีวี่แววสะทกสะท้านเลยสักนิด เชื่อเขาเลยเถอะ ว่าแต่ น้องหลิวไปไหนมาไหนกับบอสบ่อยๆ ไม่เคยเห็นแฟนบอสบ้างเลยเหรอคะ ไม่ครับ ผมตอบพร้อมเอามือคัดหลังไว้ ผมไม่ได้โกหกนะครับ ถ้าผมไม่ส่องกระจก ผมก็ไม่เห็นจริงๆ ไอ้ที่พี่ถามอะ ที่อยากเผือกอะ มีเกินร้อยค่ะ แต่ ที่พี่อยากรู้ก็คือ พี่ทำงานอยู่ที่นี่ตั้งนาน พี่ไม่เคยเห็นบอสพูดคำว่าแฟนผม แล้วก็ยิ้มได้ละมุนขนาดนี้ พี่เลยคิดว่า คนนี้แหละค่ะ น่าจะเป็นตัวจริง ใครกันนะ ช่างเป็นผู้โชคดีอะไรขนาดนี้ เห็นหน้าเพ้อฝันของพี่แกแล้ว ผมก็อยากจะบอกออกไปดังๆเลยนะครับว่า ผมเองที่เป็นคนนั้น แต่ก็ไม่อยากดับฝันและจินตนาการของพี่แก ผมก็เลยต้องเหยียบไว้ก่อน ค่ะค่ะครับ ผมพูดพร้อมกับยิ้มออกมา เมื่อพี่หวานพูดจบ และมันก็หยุดยิ้มไม่ได้ซะด้วยสิ หยุดยิ้มเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้ไอ้หลิวหยุดยิ้ม เดี๋ยวเขาก็รู้หมดกันพอดี ไอ้ปากบ้าเอ้ย ทำไมหุบยิ้มไม่ได้วะ น้องหลิวคะ ยิ้มอะไรเบอร์นั้นเอ่ย คิดถึงแฟนเหรอคะ ค่ะค่ะครับ รู้เรื่องค่ะ ก็คนมีความรักอะเนาะ แล้วก็บอกเราว่าไม่มี ทำไมคนรอบตัวพี่ มีแต่คนคลั่งรักกันนะ จะฆ่าคนโสดอย่างพี่ให้อิจฉาตายไปเลยหรือไงเนี่ย หืม คือไม่ใช่อย่างนั้นนะคะพี่หวาน จ้ะ หยุดยิ้มให้ได้ก่อนเถอะพ่อเอ้ย พี่ไปทำงานละ พูดจบ พี่หวานก็เดินไปยังโต๊ะทำงานของตัวเองทันที ใครว่าผมไม่อยากหยุดล่ะครับ มันหยุดไม่ได้เองต่างหากล่ะ อันนี้ พี่เห็นด้วยกับพี่หวานนะ สงสารคนโสดบ้างเถอะ พี่รุธพูดพร้อมเดินมาตบลงที่บ่าของผมเบาๆสองสามที แล้วก็เดินออกจากห้องไป สงสารมดแดงนะพี่หวาน มัวแต่นั่งเฝ้าพวงมะม่วงสุกอยู่นั่นแหละ สุดท้ายหมาก็คาบไปแดก พี่กรณ์พูดขึ้น หลังจากที่พี่รุธออกจากห้องไปแล้ว แต่ผมยังสงสัย ว่าหมามันกินมะม่วงสุกด้วยเหรอครับ ผมไม่อยากเคยเห็น แต่ก็ไม่กล้าถามพี่แกหรอกนะครับ ได้แต่เก็บไว้ในใจ พี่ก็ว่างั้น แอบน่าสงสารอยู่นะเนี่ย พูดจบ พี่หวานก็ยิ้มพร้อมกับส่ายหัวเบาๆ สรุป พี่หวานสงสาร หรือสมน้ำหน้าไอ้มดแดงตัวนั้นกันแน่เนี่ย ผมก็เพิ่งจะรู้นะครับ ว่าพวกพี่ๆก็เมาเรื่องหนังกันด้วย เก้านาฬิกาสามสิบนาที น้องหลิว ไม่เปลี่ยนใจแน่นะครับ อีกไม่กี่วันก็ต้องไปแล้วนะ ไม่ครับ ทำไมเป็นคนแบบนี้ครับ คนแบบไหนเหรอครับ คนน่ารักที่ชอบทรมานใจพี่ ทรมานตรงไหนครับ ผมขอดูสิ ผมพูดก่อนจะเดินไปยังโซฟาที่พี่สันนั่งอยู่ แล้วก็นั่งลงข้างๆ ทำทีเป็นมองหาตรงที่คุณเธอบอกว่าทรมาน แต่ไม่ถึงเสี้ยวนาที จมูกคมๆก็ฝังลงมาที่แก้มของผม จนเกิดเสียงดัง ก่อนที่จะมีเสียงของใครคนหนึ่งดังขึ้น ขอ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 โทษค่ะบอส คือหวานรีบ เลยลืมเคาะประตูค่ะ ขอกลับไปเคาะประตูก่อนนะคะ พี่หวานพูดจบ ก็เดินออกนอกห้องไปอีกครั้ง ก่อนจะได้ยินเสียงเคาะประตูดังขึ้น ผมนะ เชื่อเจ้แกเลย ถ้าเป็นสถานการณ์อื่น ผมก็คงจะหัวเราะ แต่นี่ สถานการณ์ตอนนี้ คือมันกลืนไม่ได้ คายไม่ออกจริงๆ และผมต้องทำหน้ายังไงก่อน เมื่อพี่หวานเข้ามา ผมจะอธิบายยังไง โอ้ยน่าปวดหัวชะมัด เชิญครับ ตัวต้นเหตุที่ทำให้ผมตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้พูดขึ้น พร้อมกับอมยิ้ม สายตาคู่คมนั่น มองมาที่ผมอย่างเปิดเผย คงจะพอใจมากเลยสิท่า ไอ้คนไม่น่ารัก นิดเดียว พี่หวานเดินเข้ามาวางแฟ้มเอกสารไว้บนโต๊ะ ก่อนจะมองหน้าผมกับพี่ซันสลับกันไปมา ซึ่งตอนนี้ ผมกลับมายืนอยู่ข้างโซฟาแล้วครับ ไม่ได้นั่งอยู่ที่เดิม เอกสารเรียบร้อยแล้วครับ พี่สันพูดขึ้น พร้อมกับยื่นเอกสารคืนให้พี่หวาน บอกเลย ใจผมตอนนี้เต้นแรงมาก ไม่รู้ว่าพี่หวานจะเห็นเหตุการณ์เมื่อครู่ไหม ไม่รู้ว่าเขาจะคิดไปถึงไหน ทำไมผมต้องตื่นเต้นและวิตกขนาดนี้ด้วยนะ บอบอสคะ คือ หวานขอโทษนะคะ หวานไม่เห็นอะไรเลยค่ะ ที่บอกว่าไม่เห็น แล้วมองผมแบบนั้น พี่หวานต้องเห็นแน่ๆเลย ผมมั่นใจ ผมยังไม่ได้ว่าอะไรเลยนะครับ บอสไม่ว่า แสดงว่าหวานบอกว่าเห็นได้ใช่ไหมคะ นั่นไงครับ ผมว่าแล้วเชียว เห็นจริงๆด้วย พี่ซันไม่ได้ตอบ แค่เงยหน้าขึ้นมามองหน้าพี่แก อุ๊ย งั้น หวานไม่เห็นอะไรแล้วกันเนาะ ขอตัวไปทำงานก่อนนะคะบอส คุณหวาน ยังไม่ทันที่พี่หวานจะเดินไปถึงประตู ก็มีเสียงเรียบๆนิ่งๆของพี่ซันเรียกเอาไว้ ค่ะค่ะค่ะบอส ครั้งหน้าก็เคาะประตูก่อนนะครับ เพราะมันอาจจะไม่ใช่แค่หอมเหมือนครั้งนี้ ตูม ระเบิดตัวตายตอนนี้ทันไหมครับ ผมไม่รู้จะมองหน้าพี่หวานยังไงแล้วเถอะ ตอนนี้ ค่ะค่ะบอส คราวหน้า หวานจะระวังมากกว่านี้ ขอโทษอีกทีนะคะ พูดจบ คุณเธอก็รีบเดินออกจากห้องไปอย่างไว ผมไม่รู้ว่าแกจะคิดไปถึงไหนต่อไหนแล้วครับ กับคำพูดที่พี่ซันพูดออกไปเมื่อครู่ พี่ซันครับ พูดอะไรแบบนั้นครับ ผมจะกล้าสู้หน้าพี่หวานได้ยังไงเนี่ย ถ้าไม่กล้าสู้หน้าหวาน ก็อยู่ในห้องทำงานกับพี่ทั้งวันเลยสิครับ ดีไหม ไม่ดีครับ ไม่ดีตรงไหนครับ ทุกตรงนั่นแหละครับ พูดจบ ผมก็เดินออกจากห้องนั้นมาทันที ไอ้คนใจร้ายทำผมได้ลงคอ พูดแบบนั้นออกมาได้ยังไง ถ้าไม่เห็นแกหน้าหล่อๆนะ พอจะโกรธให้ แต่พอเห็นหน้าหล่อๆยิ้มทีไร ก็โกรธไม่ลงทุกที หลิว นั่นไงครับ เปิดประตูห้องมาปุ๊บ เจแกก็เรียกผมปั๊บเลย ค่ะค่ะครับพี่หวาน พี่ขอดูหน่อย ถ่ายรูปไว้ได้ปะ พี่หวานพูดพร้อมเดินมา ส่องซ้าย แลขวา มาที่แก้มของผม ว่าแต่ ข้างนี้ หรือข้างนี้นะ อะอะอะไรครับพี่หวาน ก็แก้มน้องหลิวไง แกแกแก้มผมเป็นอะไรเหรอครับ ก็แก้มที่น้องหลิวข้างที่โดนบอสหอมไงคะ อะไรนะครับ เอาแล้วไง สองหนุ่มที่นั่งเงียบมาตลอดพูดประสานเสียงกันขึ้น เมื่อพี่หวานพูดจบ ไอ้ผมก็คิดว่าไม่สนใจกันซะอีก ที่ไหนได้ ก็แอบฟังกันอยู่เงียบๆนี่เอง เชื่อพวกเขาเลย หหหอมอะไรกันครับพี่หวาน นั่นมันเป็นอุบัติเหตุครับ จริงเหรอ ครับ จริงครับ คือผมก้มลงไปเก็บของ พอดีประจบกับที่บอสจะช่วยเก็บพอดี ก็เลยเกิดเหตุการณ์ที่พี่หวานเห็นนั่นแหละครับ อ้าวเหรอ พี่หวานพูดพร้อมกับจ้องหน้าผม ครับ พี่ก็คิดว่าอย่างนั้นแต่แรกแล้วป่ะ แค่อยากแกล้งน้องหลิวเฉยๆ ว่าแต่ มีพิรุธนะเราอะ พิรุธอะไรล่ะครับ ไม่มีเลย พูดอะไรกันครับสองคน เล่าให้ผมฟังบ้างสิ อยากเผือก ไปทานเผือกมาตอนไหนคะคุณวิรุธ ยังไม่ทานครับ เพิ่งจะอยากทาน เปิดศึกกันอีกแล้วครับสองคน ผมจะชิ่งดีไหมนะ ขาขวาก้าวก่อน ขาซ้ายก้าวตาม เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสามน้องหลิว จะไปไหนคะ เออเออคือ คือผมจะไปดูเอกสารกับคุณแจนนะครับ เดี๋ยวค่ะ ตอบพี่มาก่อนค่ะว่าข้างไหน ขอถ่ายรูปเก็บไว้ก่อน ข้าข้าข้างนี้ครับ ผมชี้นิ้วไปที่แก้มข้างซ้ายของผม แล้วพี่แกก็ยกมือถือขึ้นมาถ่ายรูปเก็บไว้ทันที ว่าว่าแต่ ทำไมต้องถ่ายรูปเก็บไว้ด้วยล่ะครับ ก็พี่ไม่เคยเห็นว่าใครจะได้รอยจูบจากบอส แม้กระทั่งคุณปลายฟ้าก็เถอะ เขาอาจจะทำตอนที่พี่หวานไม่เห็นก็ได้นะครับ ไม่รู้ล่ะ แต่อันนี้พี่เห็นไง อยากเก็บไว้เป็นที่ระลึก แอบจิตเบาๆอยู่นะครับเนี่ย พี่รุธพูดขึ้น ตอนที่พี่หวานก้มลงไปมองมือถือที่ถ่ายรูปแก้มของผม แล้วทำหน้าเพ้อฝัน ถ้าได้จับคู่อยู่ด้วยกันกับไอ้โม คงบันเทิงน่าดูคู่นี้ คุณรุธขา อยู่เงียบๆบ้าง เขาก็ไม่หาว่าเป็นใบ้หรอกนะคะ เพราะฉะนั้น หุบปากก็ได้เนาะ ครับ ก็แค่พูดไปตามที่คิด แต่จะปิดปากให้ก็ได้ครับ เพื่อความสบายใจ หลิว พี่ขอยืมมือมาปิดปากหน่อย ยังไม่ทันที่ผมจะได้ตั้งตัว พี่แกก็คว้ามือผมไปปิดปากตัวเองซะงั้น นิดนิดหน่อยหน่อย ก็เอาเว้ย คนเรา พี่หวานพูดพร้อมกับเดินกลับไปนั่งที่โต๊ะทำงานของตัวเอง ก่อนที่คนจับมือผมขึ้นมาปิดปาก จะลดมือผมลงและพูดขึ้น ถ้าไม่พูด เขาก็ไม่หาว่าเป็นใบ้หรอกนะครับพี่หวาน กินกันไม่ลงครับ คู่นี้ เชื่อเขาเลย พิมพ์โทรมา บอกว่าท่านประธานใหญ่จะมา หลิว เตรียมชงน้ำมะตูมให้พี่ด่วน ครับครับ ว่าแต่ ท่านประธานใหญ่นี่ ใครเหรอคะพี่หวาน ท่านประธานใหญ่ ก็คุณยายของบอสเราไงคะน้องหลิว คุณยายของบอส งั้นก็เป็นคุณยายของพี่ซัน งั้นก็เป็นคุณยายแฟนผมงั้นเหรอ คุณยายแฟนผมจะมางั้นเหรอ ค่ะ คุณยายแฟนจะมาค่ะ เอาไงดี ทำยังไงดีละทีนี้ลูกเรา ค่ะ ก็จบกันลงไปแล้วนะคะสำหรับตอนที่ สิบสาม อย่าลืมนะคะทุกคน พรุ่งนี้แล้วนะคะ งาน e-book Fair ถ้าใครสนใจก็แวะกันเข้าไปดูได้นะคะ เราจะแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่าง ส่วนถ้าใครอยากรู้ว่าลูกเราจะทำยังไงกับตอนต่อไป ก็กดกระดิ่งติดตามไว้เลยค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า ส่วนคลิปนี้ บ๊ายบายค่ะ